สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีชั้นสองสวัสดีชั้นสามแล้วก็ชั้นบนสุดด้วยครับผม อะไรครับ อ๋อไม่ลืมหรอก สวัสดีครับ ครับผมก็ เมื่อกี้นะครับเป็นเพลงในอัลบั้ม Live to Dance ครับผมฝากไว้ด้วยนะกับเพลงภาวะว่างเปล่าครับผมก็เดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ยขยับจังหวะขึ้นมาอีกนิดนึงนะ กับเพลงนี้ครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยครับ เวลาที่เจออะไรที่เป็นอะไรอารมณ์ไม่ดีมันเพียงแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่างแต่มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจ ใจของเธอทุกทีที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึ้งที่เคยเศร้ายังอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายรู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่อง ยิ้ม ให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วยได้ ที่สิ่งที่เกินหยุดมาก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile โอเคแค่อยากให้รู้ไม่เคยปิดยิ้มเธอมันฝังในความคิดขโมยเธอไปทีละนิดทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้มันทำให้โลกที่วุ่นวายหยุดเคลื่อนหยุดไว้เหมือนว่าฉันนั้นฝันไปเก็บยิ้มเธอไว้ในใจ เพราะ I love your smile จะมองกี่ทีจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตาม ฉันคงไม่เบื่ออยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆ แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันลอยก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการ ที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ It's a girl your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายรู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอากาศที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเลวร้ายแค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วยรอยยิ้มของเธอช่วยได้ It's a girl your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.
ขอบคุณนะฮะที่ช่วยกันร้อง เมื่อกี้ตอนนี้ เขาบอกว่าเวลาถอดแว่นแล้วจะมีเสียงกรี๊ดขออีกทีได้ไหม หนึ่งสอง ยังหนึ่งสอง ถามว่าทำไมต้องถอดแว่น เพราะ ไม่ใช่ เพราะเพลงต่อไปเนี่ย มันจะต้องเต้นแรง พร้อมไหม ถ้าพร้อม music จัดมา
Never, never give up. Never, never give up. Never, never give up. Never giving up. เราอาจไม่ค่อยพูดกันเราอาจเดินทางไปคนละทางเราอาจต้องเจอกับความห่างไกลจนกลายเป็นเหมือนเรื่องใหญ่เราอาจจะหวังความต้องการเราอาจจะหวังที่เป็นบางสิ่งเราอาจยอมแพ้แค่เสี้ยวนาที Never, never give up. Never, never give up. Never, never give up. Just do it one more time. Never, never give up. Never, never give up. Never, never give up. Never give it up. Yeah. เราอาจไม่ค่อยได้เดินจูงมือเราอาจไม่ค่อยได้โทรคุยกันเราอาจไม่ค่อยได้พูดคำนั้นบอกกันว่ารักเหมือนเคยเราอาจยอมแพ้เพราะใช้อารมณ์เราอาจสะสมมากเกินไปอาจหลุดคำพูดไม่ตรงกับเธอ ถึงวันเราคงยังไม่สาย Never, never give up. Never, never give up. Never, never give up. Just do it one more time. Never, never give up. Never, never give up. Never, never give up. Never give it up. Yeah. หัวใจของเรายังเรียกหากันแค่อยากให้หันมาเรื่องว่าเราคงยังไม่สาย Just do it one more time. Never, never give up. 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 Yeah, yeah, yeah. Never, never give up. Never, never give up. Never, never give up. Never give me now. Yeah.
อ่ะ ทุกคนมีกล้องทุกคนถ่ายผมอยู่ ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ ส่วนใครยังไม่มีที่งานเขามีขายนะฮะ โปรโมชั่นเขาเยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่า อะไร อ๋อเอาเป็นว่ามีเพลงนี้ สำหรับคนชอบความสูง เขาบอกยิ่งสูงยิ่งเสียวยิ่งสูงยิ่ง ถ้าอยากรู้เพลงอะไร จัดมา
ขึ้นไปสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า